สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโลสุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่าข้ออ้าง คือตัวขวางกั้น ความเจริญเติบโต ผู้ฟังทุกท่านครับ มีผู้รู้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้นจะอุดมไปด้วยเรื่องเล่า แต่คนที่ล้มเหลวนั้น จะสมบูรณ์ไปด้วยข้ออ้าง เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าในอดีตตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องนั้นก็เคยเป็น ก็คือเราจะชอบหาเหตุผลมาหักล้าง หาข้อแม้ต่างๆมาพูดให้ดูดี หาข้ออ้างต่างๆมากล่าวเพื่อให้เรานั้นล้มเหลวลงอย่างเป็นรูปธรรม ในขณะเดียวกันก็มีการสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เขาจึงมีเรื่องเล่าต่างๆมากมาย มูลเหตุก็คือเขาเคยล้มเหลวมาก่อน แต่หลังจากนั้นปั๊บ เขาก็มีการพัฒนาตนเอง ด้วยการเลือกทำสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ทำงานราคาแพง ไม่ปล่อยให้เวลานั้นมันหมดผ่านพ้นไป ดังนั้นครับ พอเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ก็ยังเจอผู้คนอีกมากมาย ที่ทุกครั้งมีการติดต่อสื่อสาร หรือมีการนำเสนอหรือพูดคุย เรามักจะเห็นบุคคลเหล่านั้นยังคงมีข้ออ้างอยู่เป็นระยะระยะ ดังนั้นครับข้ออ้างในที่นี้เนี่ยมันเป็นตัวขวางกั้นจริงๆเลยนะฮะสำหรับการเจริญเติบโต ถ้าเราเปลี่ยนการมีข้ออ้างหรือข้อแม้นะครับ เปลี่ยนเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยให้มาเป็นการเสริมสร้างแนวทาง เชื่อว่าชีวิตไปต่อได้อย่างดี ฉะนั้นครับจึงมีการรณรงค์กันขึ้นมาว่าในองค์กรต่างๆ เขาจะพยายามหรือต้องการให้ทีมงานของเขานั้นเจริญเติบโต เขาจะไม่ให้เจ้าหน้าที่ของเขามีข้อแม้กับข้ออ้าง แต่เขาจะหาแนวทางแล้วก็เส้นทางมอบให้กันและกัน ในขณะเดียวกันครับ การดำเนินชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน หากเราเปลี่ยนนะครับอุปสรรคนะครับให้เป็นอุปกรณ์ เปลี่ยนปัญหาให้เป็นการท้าทาย ชีวิตไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้อแม้ เราไม่ใช้ชีวิตด้วยการใช้คำพูดว่าทำไม แต่เราเปลี่ยนเป็นทำอย่างไร และเพราะอะไร เพียงแค่ทำอย่างไรกับเพราะอะไรปั๊บ มันจะทำลายล้างข้ออ้างให้กระจายตัวออกไปใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมีแต่เส้นทางเกิดขึ้น ดังนั้นผู้ฟังทุกท่านครับ เส้นทางของชีวิตยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอีกมากมาย ความเจริญเติบโตสร้างได้ครับแต่เราต้องผลักตัวขวางกั้นที่ชื่อว่าข้ออ้างให้ไกลกระเด็นออกไปจากชีวิต วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ